สวัสดีทุกคนทุกท่านนะครับ ผมวันนี้ก็ มาบอกเล่ากันนะครับ ผมหลายสิ่งที่ เห็นในท้องไร่ท้องนานะครับ ผมก็จะมีทั้งอุปสรรคมีทั้งปัญหามากมายและตอนนี้ก็อย่างหนึ่งที่หลายคนหลายท่านคงกลัวแน่นอนก็คือเนี่ยแหละครับ ฝนฟ้าตกนะฮะฝนฟ้าตกช่วงที่ข้าวกำลังออกเกสรออกรวงนะครับ ผมตอนนี้ก็เอามาชมครับผมในส่วนที่ยังไม่ออกก็มีนะครับ ผมแต่ส่วนใหญ่ก็คือประมาณสัก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับผมออกหมดแล้ว ในส่วนนี้ก็มีปัญหาในเรื่องของช่วงแรก ๆ ที่เราหว่านข้าวไปนะครับ ผมก็ได้รับผลกระทบจากพื้นที่เนาะไม่ว่าจะเป็นที่ลุ่มที่น้ำขังนะครับ ผมก็จะงอกช้าหน่อยนิดนึงมันก็เลยยังไม่ออก แต่ส่วนใหญ่ก็ออกเป็นทั้งหมดแล้วนะครับ ผมเดี๋ยวเอามาอัปเดตให้ชมแล้วกันนะครับ ผมนะช่วงนี้แน่นอนครับผมหลายคนคงเจอปัญหานี้นะครับ ก็คือข้าวออกดอกออกรวงในช่วงที่ ฝนตกอย่างนี้นะครับ ผมก็จะเจอปัญหาเมล็ดลีบเนื่องจากว่าการผสมดอกมันไม่มันไม่ค่อยดีนะครับ ผมแต่ถ้าตกในช่วงบ่ายหรือหลังเที่ยงเป็นต้นไปนะครับ ผมก็ ไม่ค่อยกระทบเท่าไหร่นะฮะอย่างตอนนี้นะครับ ผมก็เป็นช่วงบ่ายแล้วนะครับ ผมก็ตกนะตกหลังตกหลังเที่ยงเนี่ยส่วนใหญ่จะไม่ค่อยมีปัญหามากมายนะครับ ผมแต่ถ้าตกช่วงเช้าเนี่ยปัญหาเกิดแน่นอน เกิดหมายถึงว่าในช่วงที่ช่วงเช้าเนี่ยข้าวจะผสมเกสรครับหากผสมเกสรแล้วเจอปัญหาฝนตกอย่างเงี้ยนะครับ ผมแน่นอนครับผมข้าวผสมเกสรไม่ได้ก็จะเกิดปัญหาเมล็ดลีบตามมาโอเคครับผมอัปเดตสั้นๆให้ทุกคนชมนะครับ ผมเนาะตอนนี้เราแก้ปัญหาเราป้องกันไว้โดยการให้ธาตุอาหารเสริมและธาตุอาหารรองในช่วงที่ข้าวท้องนะครับ ผมไม่ว่าจะเป็นทั้งแคลเซียมโบรอนอะไรต่างๆนะครับผมเพื่อให้ข้าวแข็งแรงแข็งแกร่งนะครับเวลาออกดอกออกรวงมาก็จะช่วยลดปัญหาตรงนั้นได้อันนี้ก็เอามาบอกเล่าให้ทุกคนทุกท่านชมกันแล้วกันนะครับ ผมท่านใดมีปัญหาสงสัยคำถามก็สามารถทิ้งคอมเมนต์ไว้ได้หรือเข้ามาพูดคุยในเพจเกษตรกรบ้านนอกก็ชาวเกษตรนะครับ ผมก็จะพยายามตอบคำถามและดู หลายๆคนหลายๆท่านที่เข้ามาพูดคุยก็ขอบคุณด้วยนะครับ ผมวันนี้ก็ฝากลาไปกับประเด็นแค่นี้ก่อนนะครับ ผมเดี๋ยวให้ฝนฟ้าหยุดดีก่อนนะครับผมเดี๋ยวจะมาบอกเล่ากันอีกทีวันนี้ลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ